เอาช็อตเอาท่านวะครับ ช็อตเด่นคนดังท่านนะครับสวัสดีครับเออ ลูกแม่ลูกลูกเอาท่านบ่ดิ เออ หาว่าหาครับ ปอดควายกักครับ เฮ็ดจื้อครับ เป็นยังไงครับ เดียด ก้านบักพร้าวครับ <laughs> เดียดก้านบักพร้าวเอ้า เออ ก้านบักพร้าวเขาเป็นยังไง ได้เรื่องว่าก้านบักพร้าวเขา ลูกแม่ลูกลูกกันเจ้าแซ่บครับ ไปเบรกอยู่ควายครับคุณ นี่ครับ เอ้ายังมีต่อเนื่องครับต่อเนื่องครับ เหตุการณ์ยังต่อเนื่องครับ <laughs> เหตุการณ์ยังต่อเนื่องครับ ครับว่าบานี่ เอาครับว่าบานี่ เอ้า <laughs> นี่จื้อครับ สันกัดของเขาครับ SanMinifarm ลอกสันมาครับโอ้แต่ออกบึ้มเลยครับน้ำก็ไม่ได้กินครับ <laughs> อย่าจื้อ <laughs> ไรยากหลายมีคนมาหลายหลายจัดเลยครับนะ <laughs> งวยงายงวยงายครับถือก้านมะพร้าวสั้นข้าวเดียวครับนะ ที่เจ้าเหี่ยวเนี่ยครับวี่แบบแบบแล่นเลยครับโอ้ยเหมือนปูผุดครับไปถึงควายครับ สุดควายกักครับ อืมครับพุ่น ควายของหน้าแม่กวางครับนะวัดพูดเลยแล้ว เดี๋ยวจื้อครับวันนี้ เจอที่เด็ดเข้าไปเดี๋ยวไปดักครับพุ่นครับ มาดักหนาทัดควายพอดีครับง่วงมาทัดไปเบิ่งครับ เอาควายก่อนครับ เอาควายกันจังหน่อยครับ เอาลงไปเบิ่งกันเลยครับ <laughs> ขี่รถออกไหมยังครับ ควายนะครับเนาะมันขี่รถมาดักเรื่อยๆครับ เออ อย่าจื้อว่าบานอย่าจื้อว่าบาน <laughs> อ่ะพอเหี่ยวมาก่อนแล้วพอสัก ถือการออกผ้าหาวเลยว่าอ้าวแล้วไปนั่น ดัง เอ้ย ไปดูที่บ่มึงบาน โอ้มึงเหรอทางทาง
ห่วยอย่าคือหาวแท้
เฮ้ยงัวถือการออกผ้าอะไร
โอ้ หาวก็หาวโพดไว้หาวบ่ลบคน
เออ มันสิลบจะได้งัวหาวเนาะ <laughs> เออ ขึ้นมาแล้ว ไปแล้วครับเออเออ ครับบัว ไรยากไร เร็ว แตกงูป่ะนี่ มาเร็วมาเร็ว อืม อืมSanMinifarmแตกเลยครับ เจอไปก้อนมูแล้ว มา สมโชค ออกหากันเซี่ยวเซี่ยวแล้วครับมื้อนี้ ฮัลโหล เอามา เอ้ย <laughs> อียักษ์ช็อตวะ เอ้าแม่แดง เอ้าแตกกระจัดกระจายครับแม่แดงกับลูกยังมาอยู่ครับท่านกันอยู่ ขาด หมูสายครับเอ้าน้ำตาลอยู่ด้านหลังครับ <coughs> เอาเลย ครับพ่อบัน น้ำตาล วิสับ วุ่นบ้านกำแพงอยู่น้ำกันครับนะ กับบุญโฮมอ่ะ ของพ่อหมีพอ พอพันอยู่ท้ายหมูครับนะ เออไปไป ลองหัวบัน นี่จือ เอาไว้ยักการว่ามืออื่นนี่ครับ มาสั่นเล่นจักบาน ไปเลย ไปแล้วครับ <coughs> โอ้ควายมาท่านควายแล้วควายมาก่อนครับ พัดกันเรียบร้อยครับ บุญ ไถแล้วควายมีบุญกินแล้วครับ ยางรัด ตรงรัดทารถกันหน้าไป ฮะ มอเตอร์ไซค์ยังวะ โอ้โห หูไกลไกล เฮ้ย ครับตื่นมาแล้วครับมาพอรถดักหนาพอไปครับ ลงกันหน้าเลยครับนะ นายหูเขาขี่รถมาว่าสิมาลัดงัวบ่หูว่างัวหามาครับ แล้วครับอยู่พูดแล้วครับดูไกลมันครับ ซูมได้อยู่ครับนะครับ เอา ลงมาท่านแล้วครับตารถมานำกลเลย มาท่านฝูงควายครับพุ่นขี่รถไปดักหนา เมื่อกี้ครับมอไซค์ครับนะ นี่ขึ้นถนนเลยครับเนาะ บ่ได้ยากยากลงกันหน้ามีแต่ <coughs> ไปครับ ขากบัว เด็ดก้านมะพร้าว
ฮะ
เด็ดก้านมะพร้าวน้ำก็ไม่ได้กินวะ
ใส่
ขึ้นทุ่งทะเลได้หาวเลยเลย
เป็นหยัง
สันก้านมะพร้าว <laughs> สอดปุ๊ดเลย
คือได้การของเขา
นี่แล้วสัน <laughs> หอด หอดควายปั๊บเลยวะ เอ๊ะโอ้ยเฟรม นูเฟรมไหมนูเฟรม
เบิดงัวพันทันมาบ่
มาอยู่เลยล่ะแต่ว่าเห็นสายหนน
ใส่งัวพันบ่มีหรอกเว้ย
มียังสิบ่มี
โอ้มี บ่มีบ่มีพวกหลายๆบ่เห็น
ไอ้สิบ่ไล่ไล่เสือก็อยู่นี่ตะ
สายล้นด้วยสายไป
สายหนนบ่เห็น เอาตื่นบ่ไปเลยครับบัดนี้ ยึกยึกยักยักเลยบ่ครับ อาดควายต่อบ่ ไป ไปเถอะแม่ เอ้ย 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 เอ้ยน้ำยัง มาเร็วมาเร็ว
เพื่อนแล้วๆน้ำทาง
ไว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  ฟิกฟิกฟิก ไวไวควิก รู้จักไหม ไวไวมาพออย่ามาควิกอีก ก่อนกี่ไทยลมเหรอครับจับบุบจับบุบ มาเร็วมาเร็ว อย่าเฝ้ากลับไปเบิ่งละครเพิ่นวะเร็ว เขาก็บ่ทันได้มาอยู่ บ่ทันได้ไปสีจ้อยให้ได้บุ <coughs> โอกาสดีครับงัวหาวมันควายหาวครับ งัวหาวมาเลยได้ท่าน ครับ ท่านควายท่านฝูงควาย นะ ไวไว มันฮ้อนหัวใจว่ามันฮ้อน เอาเปรียบหมูบ่ครับ ไหนๆก็เอาเปรียบหมูนะครับ เขามายืนลัดเขามาอะไรโอ้ยตีมาได้ใส่ครับ เอ้ย ยิงบางคนบ่ครับ
เพื่อนว่าสันไฟกงไว้หน่อยๆยิงถือกงไว้หน่อยๆซะ
ยิงบางคนบ่ครับ เอ้ย เกือบถือกล้องครับสุยมาหนึ่งครับ ฟิวครับ
ยิ่งถือของใหม่หน่อยๆเสร็จแล้วกระเด็น
ควายตัวบ่ไงบ่ยิงครับยิงงาไหมครับ เงืดหลายครับ รำคาญกล้องบ่คือจังใด ไม่เอารถเว้ยยิ่งเบิ่งคนได้ไหม หรือกล้องแตกเสียหายหลายแสนได้เนี่ยบ่ได้ลงคลิป ไปแล้วครับ งัวก็ไปแล้ว <coughs> ตื่นครับยืนแล้วครับว่านี่ของพ่อเหี่ยวออกหนาครับเนาะสายโน้นออกหนาจังสียางครับเนาะพ่อเหี่ยวเนี่ยเป็นเป็นงวดตื่นๆครับ สองตัวละย่าน ปลา ครับขาดหมูบ่ได้ครับ เนาะ ขาดหมูบ่ได้เฮ็ดให้เพิ่น ตื่นตระหนกตกใจ ไปกันแล้วครับนะอ่ะทีมงานเป็นกองไปกันแล้ว เอามื้อนี้ก็พอๆกันซ้ำนี้ครับนะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับนะสวัสดีครับสวัสดีครับ